สบายดีพี่น้อง พบพ้อกับช่อง นันๆ คือเก่าเนาะพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ฝนตกคือเก่าพี่น้อง ฝนตกคือเก่ายามแลงๆ เนาะ ตอน 3 โมงเนาะ ฝนกำลังตก อากาศเย็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนตกอีกเนาะ มื้อนี้ก็ตกคู่มื้อเลยพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ 3 มื้อซ้อนเลย อากาศเย็นดีพี่น้องเอ้ย เนาะ ค่อยไปทางท่งไฮ่ท่งนาเนาะ ตกก็บ่แฮงปานใดพี่น้องเอ้ย พอดีใส่คาเร่งแหน่น้อยหนึ่งเนาะ เดี๋ยวให้พี่น้องมาเบิ่งทางหนทางกันพี่น้อง เด้พี่น้อง พอดีใส่คาเร่งพี่น้อง บ่แฮงปานใดเนาะ กล้องสิสั่นก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศอยู่บ้านนอกบ้านนาเนาะ ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลก็เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้อยู่ไกลนี่คือสิคิดฮอดบ้านแล้วเนาะ แบบนี้ บรรยากาศแบบนี้ สบายดีพี่น้องเด้
สบายดีพี่น้อง
FC เพิ่น มี FC บางท่านเนาะ เพิ่นดราม่าว่าเจ้าบ่สบายดี
อายกล้องพี่น้อง
ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง อย่าดราม่าเด้อเนาะ ถ้าบ่ให้เกลียดให้ซังกันเด้อพี่น้องเอ้ย ให้ฮักให้แพงกันเด้ บ่ให้เกลียดให้ซังเนาะ สิ่งใดที่เฮ็ดบ่ถูกบ่ต้องในสายหูสายตาของพี่น้องก็ขอโทษขออภัยไว้ในตรงนี้เด้อพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง <coughs> ตอนนี้ฝนตกพี่น้อง
ลุงเพิ่นก็มีช่องแล้วเนาะพี่น้อง
ฝนตก
เพิ่นก็มีช่องแล้วเนาะบาดนี้
จะไปถ่ายบ่
ฮะ
จะไปถ่ายบ่
เดี๋ยวสิลงคลิปจักหน่อย
ฝากช่องพี่น้องครับ ฝากช่อง
<laughs> เจ้าหั้นแหละฝากช่อง เฮาแหละสิฝากช่องนำเจ้าเนาะ เพราะว่าเจ้าเป็นคนดังอยู่แล้วเนาะ <laughs> คนเบิ่งเจ้าหลายอยู่
ฝนตกหน่อยครับ บ่ได้ถ่ายคลิปเด้อมื้อนี้ ฝนตกถ่าย
มื้อแลงสิไปอยู่บ่ การเขียดมื้อแลงนี่
ไปมื้อแลง
ฝนตกเนาะ
ถ้าเพิ่นมาแล้ว ถ้าเพิ่นถ่ายคลิปไปแล้ว ต้องตกแซ่บก่อน
คันฝน คันฟ้าบ่แตกเนาะ ถ่ายคลิปแล้ว ฟ้าแตกก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเอ้ย
ใช่ ใช่ แห้งไปพี่น้อง แห้งไป
เพิ่นมีช่องแล้วพี่น้องเอ้ย ที่จริงอยากให้เพิ่นตั้งช่องแต่โดนแล้วพี่น้อง บ่ฮู้ว่าไผตั้งช่องให้เพิ่นเนาะ แต่ว่าเฮาไปเปิดเบิ่งมื้อนั้นเนาะ นั้นไปเปิดเบิ่งมื้ออัน ประมาณ 4-5 มื้อคืนหลังเนาะ ไปเปิดเบิ่ง อ้าว เพิ่นมีช่องว่ะ มีช่องก็เลยบอกเพิ่นว่า เออ เจ้ามีช่องแล้วได้ว่ะ แต่ว่าบ่ฮู้ไผตั้งให้เนาะ เพิ่นก็ยังบ่ทันได้บอกว่าไผตั้งให้
เฮาก็บ่ฮู้พี่น้อง
เออ จำบ่ได้เนาะว่าไผตั้งให้เนาะ
แม่น
เออ ขอบใจเพิ่นหลายๆ เนาะ เพิ่นตั้งช่องไว้ให้ก็
ฝนตกเลย ตกแฮง เฮือนเฮาก็รั่ว
เฮือนก็รั่วพี่น้องเอ้ย
ผ้าสาดลงมาอยู่
บอกเพิ่นแล้วบ่
ฮะ
บอกเพิ่นแล้ว
บอกแล้ว บอกทางมัน มันรั่วพี่น้อง ผ้าสาดมันน่าจะกันเขียนมาให้ตัดนะ
การเขียดกันฝนตกแบบนี้ เลาะขึ้นเหนือพุ้น ทางบ้านนาบ่อพุ้น เขียดตัวใหญ่
เลาะขึ้นเหนือ
เขียดใหญ่ แถวนี้เขียดน้อย มีอยู่ มันแต่ว่าน้อย แถวนั้นเขียดใหญ่เนาะ บรรยากาศตามทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง ฝนตกพี่น้อง
แฮ เรื่องจะลงไปหา เอาไปขึ้นแกมาทางกันแล้ว
<laughs>
อย่าฮอดเขียด เขาก็
เด้ ฝนก็เริ่มห้วยแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้
ที่นอน
เริ่มห้วยแล้วฝนก็ ตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณ 3 โมง 10 ปลายนาที
3 โมงแล้ว
3 โมง 10 ปลายนาที
แล้วพาไปพักแล้วนะ ซื้อข้าว
นี่พี่น้อง บรรยากาศตามทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง จักเห็นบ่เห็นเนาะพี่น้อง ก็อาจจะเห็นอยู่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้ย กดกระดิ่งแจ้งเตือนทางช่องนั้นๆ เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง แต่ถ้าบ่ได้ลงก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าช่วงนี้มันก็ยากแน่เนาะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเอ้ย สบายดี